สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้องเมามา มื้อนี้ได้ของแซ่บของลาบปากเด้อพี่น้องของมัก ได้ไอ้ก้อยขมพี่น้องก้อยขมลาบขมนี่ผักกับผักแกมก็สิมีผักชีผักกาด ผักสะเดา หลายอย่างหลายแนวพี่น้องส้มเม็กมะเขือ อันนี้ลูกเงียงเผาพี่น้อง มามาแซ่บๆกันบัวลายใหญ่ห้างก็จะลงมือกับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะทุกคน มามาขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวนี่แหละพี่พี่น้องเอ้ยคือเก่า มองเก่ามองเดิมเลยเพิ่มเติมคือบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดมื้อนี้ ฮ้อนคักอีหลีเหรอ มามาบัวลายใหญ่ห้างเนาะทุกคน ของมักขอโทษขออภัยคนบอกกินดิบกินแดงนะทุกคน บ่าวทองนี่มักขนาดนี่คำแรกแฮกมัน เอาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม พริกเป็นกำเลย มา คำแรก <coughs> เอาเป็นสิบเม็ดพูดแหละพี่น้อง เอามา นี่ อืม กรอบครับ สลัด ขมเจอขมมือนี้พี่น้องเลย อืม อืม ประกาศวาซาบิ ประกาศหิน อืม มาแล้วทุกคนจับช้ามันก่อน คำใหญ่ๆ อืมพริก หา อืม กรอบกรอบ ซื้อมายี่สิบบาท พริกขี้หนู อืม กรอบแห้งทุกคน คำยังไง ลูกเนียง หอมดี ลูกเนียงเผา ผักชี พริกแดง หวานเจี๊ยบ อืม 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 กรอบเป็นกรอบพี่คนนะ อืม หอมหอม เผา ประมาณเอาใหาย เมื่อหนึ่งทุกคน บ่เคยกินลองกินเบิ่งอู้แซ่บอยู่ หอม ห้าหน่วยกรอบๆทุกคน อืม อืม โอ้พริกเป็นกำเบิด กรอบแห้งทุกคน อืม โอ้หอนคักเฮือแต่เฮือแตนทุกคนนะ อืม คำใหญ่ๆ อืม สมบัติแก่ทุกคนเอ้ย อ่ะพี่น้องคำสุดท้าย อืม โอ้พี่น้อย เจียงตับ แซ่บแห้ง ของมักกินยำได้ก็แซ่บทุกคนเลย <coughs> อ่ะพี่น้องอิ่มน้ำสำราญเลือพักหน่อยนึง กินบ่เบิดทุกคนเลย ขอก็เลือลายเติบอยู่ อ่ะ คลิปนี้ซ้ำนี่แหละ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญนี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน เอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละ <coughs> ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ